ไก่ที่กำลังควบคุมบลูเฟลมกำลังพุ่งทะยานผ่านช่องแคบๆภายในดาวเคราะห์น้อย ขณะเดียวกันสหายทหารรับจ้างเซอร์เพนเทลที่อยู่ทางด้านนอกก็กำลังเตรียมโจมตีเบี่ยงเบนความสนใจ ขณะที่พวกเขากำลังดึงความสนใจของศัตรู ไก่ก็แทรกซึมเข้าไปด้านใน ช่องทางด้านในนั้นแคบและคดเคี้ยว จุดประสงค์เดิมของดาวเคราะห์น้อยก็คือการขุดทรัพยากร และพื้นที่ที่ถูกขุดขึ้นมาตอนนี้กลายเป็นที่ตั้งทางการทหาร ถ้ำที่ขุดขึ้นมาระหว่างการค้นหาแร่หายากตอนนี้ให้ความรู้สึกเหมือนเขาวงกตที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันศัตรู เหลือเวลาอีกไม่นานมากแล้ว ไกพึมพำกับตัวเองขณะเหลือบมองนาฬิกาเวลาจำกัดสำหรับภารกิจของเขาคือ สิบ นาที หากพวกเขารอนานมากกว่านี้ศัตรูจะสังเกตเห็นว่าพวกเขาอยู่ที่นั่น และพวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะต้องล่าถอยช่องแคบทางนั้น ดังนั้นความคิดที่ว่าโมบิลสูทจะเข้ามาทางนั้นจึงไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคาดคิด บลูเฟลมพุ่งออกมาจากกำแพงของช่องทางแคบๆในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง การเคลื่อนที่แบบนี้เร็วกว่ามากและไม่ได้ใช้เชื้อเพลิงมากนัก ไกก็กำลังเล็งไปที่เส้นชีวิตของสิ่งอำนวยความสะดวก ซึ่งก็คือเครื่องปั่นไฟที่อยู่ใจกลางดาวเคราะห์น้อย ในที่สุดทางเดินก็เปิดออกสู่พื้นที่ที่กว้างขึ้น นี่คือเครื่องปั่นไฟที่ไกกำลังมองหา ไกรีบเหลือบมองนาฬิกาของเขา ผ่านไปแล้วเจ็ดนาทีนับตั้งแต่เขาเข้ามาในศูนย์นี้ เมื่อพิจารณาจากเวลาที่ต้องใช้ในการออกไป เขาแทบไม่เหลือเวลาแม้แต่วินาทีเดียว ตัวศูนย์ผลิตพลังงานนั้นถูกห่อหุ้มด้วยเกราะหนา เป็นไปไม่ได้ที่จะทำลายได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว เว้นเสียแต่ว่าจะเป็นการยิงจากปืนใหญ่ลำแสงของเรือรบ ดังนั้นแน่นอนว่ามันจึงไม่ใช่สิ่งที่ถูกทำลายได้ด้วยอาวุธที่โมบิลสูททั่วไปจะพกติดตัว อย่างไรก็ตาม ไกไม่ลังเลที่จะใช้งานบลูเฟลมของเขา โดยเตรียมปืนบีมไรเฟิลไว้พร้อมแล้ว เขาไม่สามารถพลาดเป้าหมายเพียงเพราะรีบร้อนได้ เขาวางนิ้วลงบนไก ไกรู้สึกผ่อนคลายจากความตึงเครียด แต่ไม่สามารถเพลิดเพลินได้นานนัก เขาค่อยๆเหนี่ยวไก บุ้ม กระสุนลำแสงพุ่งออกจากปืนบีมไรเฟิลลำแสง บลูเฟลมของไกติดตั้งบีมไรเฟิลลำแสง พลังของมันเทียบเท่ากับเรือรบ ในเวลานั้นปืนไรเฟิลลำแสงสำหรับโมบิลสูทยังไม่มีการผลิตจำนวนมาก ปืนไรเฟิลลำแสงที่บลูเฟลมของเขามีนั้น เป็นผลิตภัณฑ์ที่ฝ่ายพันธมิตรพัฒนาขึ้น แล้วออฟก็ขโมยไป โมบิลสูททุกตัวคงจะใช้ปืนไรเฟิลลำแสงนี้ในไม่ช้า พลังของปืนไรเฟิลลำแสงที่เขาถืออยู่นั้นเพียงพอที่จะทำให้เขาคิดเช่นนั้น แต่ในตอนนี้แนวคิดในการใช้ลำแสงของโมบิลสูทยังไม่แพร่หลาย ดังนั้นหน่วยงานนี้จึงไม่สามารถนำมาพิจารณาในการป้องกันได้ นั่นคือจุดที่ไกมองเห็นข้อได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่ใครก็ได้ที่ติดปืนไรเฟิลลำแสงในโมบิลสูทจะสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ นอกจากไกแล้วก็ไม่มีใครคิดจะลองแทรกซึมเข้าไปในทางเดินแคบๆ ยิงที่แม่นยำขนาดนั้น แล้วยังหลบหนีออกมาได้ภายในไม่ถึงสิบนาที และหลังจากความเงียบงันชั่วครู่ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ถูกพลังงานมหาศาลพุ่งเข้าใส่ก็ระเบิดออกมาจากข้างใน บลูเฟรมของไกบินหายไปโดยไม่ทันหันกลับไปมองการระเบิด ไม่จำเป็นต้องยืนยันผล เพราะไม่มีสิ่งใดในโลกที่จะรอดพ้นจากการถูกทำลายของลำแสงที่พุ่งชนโดยตรง หรือจะให้พูดให้ถูกก็คือสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเขาต้องแน่ใจว่าได้ออกจากสถานที่นั้นก่อนที่มันจะระเบิด ไกได้ใช้แรงขับเคลื่อนทั้งหมดที่ด้านหลังของบลูเฟรมด้วยแรงสูงสุดแล้วพุ่งออกจากดาวเทียมราวกับว่าเป็นอุกกาบาตสีฟ้าสดใส